สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพลแอบดูแมวห้าตอนที่แปดนะครับ แล้วตอนนี้ฝนมันตกนะครับ แล้วก็จะมาดูแมวกันว่าแมวมันจะอยู่หรือเปล่า แมวมันไม่อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวหาแมวสักครู่นะครับ โอเคนะมันอยู่นี่ โหน่าเศร้ามากเลยอ่ะ เสียงฟ้าร้องนะครับไม่ไหวไม่ไหวแล้วทำไงกับแมวดีอ่ะ คุณต้องแก้ปัญหาให้แมว ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรไม่รู้ ฝนตกตอนนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าอยู่ เป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่ฝนตกแต่ มันเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นอย่างนี้น่ะ แต่แมวก็มีทางรักษา มีทางแก้ไขได้เลยนะเนี่ย แมวนี่เป็นผู้โชคดีจังเลย ก็ดีเยอะ งั้น ได้เวลาแล้วสินะที่ความมืดจะกลายเป็นความสว่างเนี่ยครับ ความมืดจะกลายเป็นความสว่าง โอเคครับ กลายเป็นความสว่างแล้ว <laughs> โอเค มีแค่แมวหนึ่งตัวแล้วก็สนใจถึงขนาดนั้นเลยนะเนี่ย ดูดิครับ น่าเศร้าจริงๆ แต่ก็เป็นชีวิตธรรมดาของแมวอ่ะ เพราะว่าไอ้ตรงแอร์นั่นน่ะที่ผมให้แมวกินอ่ะ มันเปียกอะเหมือนกัน ตอนนี้โทรศัพท์ผมเปียกแล้วเนี่ยโอ้ย ชมบรรยากาศข้างนอกนี่มันไม่ดี ต้องเสริม เสริม เสริมแมวเพิ่มเติม แต่ว่า part ที่แปดนี้ขอสั้นหน่อยแล้วกัน เพราะตอนนี้ฝนมันตกนะ แต่ว่าเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ อืม ก็ไม่รู้สินะ โอเค ดูก่อน แมวอยู่ที่เดิม แต่ว่าฝนมันแข่ง กันหรือเปล่าเนาะ ผมไม่รู้นะ แต่แมวมันอยู่ตรงเนี้ย ตั้งแต่ตอนนั้นแมวมันอยู่ตรงตรงตรงที่ผมให้อาหารอะ อาหารวันนี้ก็คืออาหารแมวไม่ต้องนะดีกว่า งั้น ผมก็ อาจจะ น่าจะที่จริงอ่ะ ผมมี intro ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้มันอยู่เหมือนกันพลแอบดูแมวฮาตอนที่แปดก็มี intro ละ ถ้าคุณอยากจะ รู้จักอยากจะรู้จัก intro นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใน ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเลย ล่างข้างล่างในคลิปเลยนะครับ โอเคงั้นเอามาอยู่กันต่อ intro ครับ ทั้งทั้งสิบหรือไม่รู้ พอไม่รู้อ่ะ ผมขอทิ้งไว้ใต้ใต้ล่างแล้วกัน นี่มันพลแอบดูแมวฮาหรือ intro กันแน่เนี่ย โอเค ถ้าเกิดใครอยากดู intro ก็ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ โอเค แมวนี่ เหมือนผมว่ามันคลอดลูกมาแล้วอ่ะ เพราะตอนนั้นอ่ะ ตอนที่ปิดเทอมมันผสมพันธุ์กันไงอยู่ตรงนู่น ข้างล่างนั่นน่ะนะครับ เอ้ยโผล่มาสักทีไม่รู้อ่ะเนี่ยอยู่ตรง งั้นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วครับข้างล่างนี้ครับ เดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้ละกันนะ เพราะว่าผมมีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ในการแต่ง แต่งนะครับ ด้วยอะไรก็ไม่รู้นะ แต่รถแท็กซี่มาทำไมเนี่ยเฮ้ย เอาปืนยิงซะเลยดิโอ้ย อันนี้แค่ทำให้มันขำๆเฉยๆนะครับ โอเคงั้นก็ ก็ถ่ายมากันในเรื่อยๆจะดีกว่าเพราะตอนนี้ผมชาร์จแบตด้วยนะเนี่ย เอ๊ะแล้วอาจจะมีคนถามก็ได้นะชาร์จแบตแล้วน่าได้ไงอ่ะจะเอาไปทั้งแบตเลยเหรอ เปล่าผมใช้ที่ ผมใช้ที่ชาร์จแบตสำรองอ่ะ โอเคอ้าวอุ้ยรถแท็กซี่หายไปต่อหน้าต่อตาเราไม่รู้เลย เป็น Enderman เหรอเฮ้ย อยากให้ลุงพีเจอเพชรนะไม่งั้นลั่นบ้านแน่ <laughs> ไม่รู้ แต่ว่าแมวนี่อยู่ที่เดิมเลยนะเนี่ย ได้เวลาเสริมเพิ่มเติมแล้วสินะ ปึ๊บโอเคครับ นี่ก็ได้มาอยู่กับเสริมเพิ่มเติมแล้ว คุณจะรู้จักโทรทัศน์นี้ ที่ผมไม่ได้เปิดมา ผมจะทำอะไรไม่รู้สินะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ เสริมเพิ่มเติมก็ได้เวลาสินะที่เสริมเพิ่มเติมกำลังจะออกมา อะไรออกมาล่ะไม่รู้ดิ งั้นก็มาเล่น Five Nights at Freddy's กันนะคะ Five Nights at Freddy's สาม โอเค ปุ๊บ โอเค จากนี้ไปเราจะเป็นยาม และหมามาเฝ้าทำไมเนี่ย ไม่รู้ดิ งั้นก็ไปดูแมวก่อนละกันว่าแมวไปยัง เก้าร้อยแปดสิบเก้าวิกะไบต์โอเคตอนนี้สี่นาทีห้าสิบเก้าวิผ่านไปนะครับ งั้นเรามาดูแมวกันดีกว่า ดูนะครับประตูบานนี้ ผมจะออกไปโดยไปหาแมวอยู่ตรงนั้น โอเค พร้อมกันไหมเด็กๆพร้อมหนึ่งสองสามโอเคครับผมเปิดประตูมาทางนี้นะครับประตูวิเศษของโดราเอมอนนั่นเองนะครับโอ้แมวอยู่ที่เดิมนะผมกลับไปประตูเดิมก่อนนะครับ ไปเลยประตูวิเศษโอเคนะครับโอเคโอ้โหมาไปใช้ประตูวิเศษที่ดีเลยนะเนี่ย <laughs> ประตูวิเศษที่ดีนะครับเพราะว่าผมใช้ ตุหนูน้อยตัวนี้เป็นประตูมิติเองนะครับ เจ้าหนูตัวน้อยได้เป็นอะไรเอ้ยนายชักกระตุกเหรอไม่รู้ดิโอเค อยากไปที่เดิมจุงเลยเอาเรื่องมากอีกแล้วโอ้ย ช่วยไม่ได้นะหนึ่งสองสาม โอเคครับผมเปิดประตูมาแล้วประตูอะไรเนี่ยมาถึงเร็วจังเลย เขารู้สึกว่าแมวน่าสงสารดี น่าสงสารมาก ตอนนี้รู้สึกเสียงเบาเพราะฝนตก น่าสงสารนะเนี่ย แมว ได้เวลาสินะที่จะต้องวาร์ปไปมิติไม่ เราต้องไม่วาร์ปสิ อ่านเจอเพิ่มเติมยังไม่ได้ชาอะไรเลย สงสัยคงต้องจบเพียงเท่านี้สิคะ เราคงต้อง ประตูวิเศษ กลับไปสินะ ประตูวิเศษ ปิดไปซะ โอเค งั้นก็มาจบตรงนี้เลยละกัน โอเคนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าพึ่งสนับสนุนโดย นากาโน